โอเคทุกคนวันนี้มีต่อมาเล่นด้วย หวังว่าจะเล่นได้นะว่าจะไม่ปิงไม่อะไรนะ พร้อมแม่ต่อ
พี่กดไปแล้วใช่ไหม
ยังไม่โกด
โอเคอย่าโอเคนึกนึกว่าดีเลยพร้อมพร้อม
ก็คือ ระดับความยากยากสุดแล้วก็เป็นสนามโรงเรียนนะ
Let's go
ไป อันนี้ก็กดละ หน่วงไหม
โอเค ก็ยังไม่รู้พี่ต้องดูต้องดูก่อนในเกม
ปกตินะ มาแล้วโว้ย แน่คิดถึงว่ะ
โอเค ปกติ
ลื่นปืดลื่นปาด
ลืมปืดลืมปืด
ปะ ลุยดีกว่ามาสอง
อ่า
โอ้โหเฮ้ยมันมืดกว่าเดิมป่ะวะเนี่ยสนามเนี่ย โอ้มืดมืดเกิบมืดเกิบ โอเคเปิดไฟก่อนเคยเล่นสนามนี้ไหมต่อ เหมือนจะเคยพามาเล่นรอบมึงนะ
ก็ เคยเล่นแล้วโรงเรียนอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหมาถึงเอากูเลยต่อช่วยด้วย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห
เยี่ยเฮียนว่ะเฮียนว่ะ
แล้วกูยังไม่ได้เปิดไฟเลยเลยอ่ะกูจะกลับถูกไหมเนี่ยโอ้โหอย่างเฮี้ยนอ่ะ ไม่ถึงยี่สิบวิมันเอากูเลยอ่ะโอ้โหลากอย่างไกล
โอ้โหพี่
อุ้ยต่อ สนามบาส เฮีย เกมแรกมามึงเอากูเลยเหรอวะอย่างเฮี้ยนน่ะ
อุ้ยไฟแตกเลย
เฮียเฮ้ยต่อต่อ มามากูโอ้โหมันลากกูมาเนี่ยมึงคิดดูดิ
มันเปิดไฟละ โอ้โห
ตอนนี้ไอ้เครื่องนับเครื่องนับอนุภาคเราแตกนะ เออพี่แนะนำนะต่อโหมดยากสุด เปิดไฟทุกดวงเลยตอนเนี้ยมันจะลากเราบ่อยมาก พยายามเปิดไฟไว้ทุกดวงเวลามันลากเราไปอ่ะคือเราจะมีไฟฉายใช่ปะล่ะมันจะมืดมาก
ใช่
เออนั่นแหละเราเราจำเป็นที่จะต้องไอ้นี่ เปิดไฟไว้ทุกดวง เดี๋ยวซื้อไฟฉายใหม่ก็โหเอ้ยเฮ้ยไอไอซื้อเครื่องนับอนุภาคนี่หว่า ไปดิ แตกตลอดเฮ้ยตัวนี้เฮี้ยนป่ะเข้าไปถึงมันเอาเลยอ่ะ
เฮียเขาเรื่องว่ะคนนี้
เอาเรื่องเอาราวอ่ะ
เดมอนปะเนี่ย
ผมเป็นที่รักของผีว่ะทุกรอบเลย ขออาสูรเถอะ
เดี๋ยว เอาของมา set up ก่อน
เซตเลยเซตเลย เรามาวางไว้ไว้ก่อนเฉยๆอะต่อ อาจจะไม่ใช่ตรงนี้ก็ได้ไง เอามาวางไว้ก่อน
ไม่น่าใช่ตรงเนี้ย
ใช่ เราเราเดี๋ยวเราเล่นทีเดียวเลยไงเราเสียเวลาแค่ทีเดียวเลยขนของ มี quest ถ่ายรูปปะวะ ทำให้ผีอ่อน ถ่ายรูปผีนี่ไง
มีถ่ายรูป
สบาย ไป อืมไงเปิดประตู มาถึงแม่งโฉบเลยแม่งโหดเกิน
เฮียเขาต้อนรับว่ะ
เฮ้ยมาแล้วเสียงคำรามต่อ
คำรามเหรอ
เออ อ่าเสียงเครื่องรับพายุเป็นเสียงคำรามนะ
คำราม
เย็ดเคแล้วกำลังล่าอยู่หรือเปล่า โอเค อุณหภูมิ
หุ้ย ห้องตาฝาด
ไม่มีรอยเลือด เดี๋ยวขึ้นชั้นสองไปดูครับรอยเลือดน่ะ ไปต่อชั้นสองขึ้นมาได้นะ
ผมเอากล้องมาด้วยพี่
ตามพี่มาเลยพี่เซียน เฮ้ยรูปรูปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอากล้องมา ตอนแรกตอนเริ่มเกมใหม่ๆมันยังไม่ปรากฏตัวให้เห็นหรอกต่อ
วิ มันโยนพี่มันโยนมันโยน
โยนอะไรวูดู
ดูใช่
โยนเลยเหรอ
โยนเลยพี่แบบไปไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ยมันโยนไปเลยอ่ะ
โอเค เฮ้ยกระดานทำงานแล้ว โยนวูดู ผีผีกำลังตามล่าคุณบอกงี้ อารมณ์ของผีคือกำลังตามล่านะต่อตัวนี้ดุนะ
โอเค
โอเคเครื่องรับอนุภาคเสร็จแล้ว ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน
กระดาน
อี เอ็ม เอฟ เลสสาม อี เอ็ม เอฟ เลสสามฮัลโหล เฮ้ย
อี เอ็ม เอส
เลสสามเลยเหรออสูร
อสูรเหรอ
รอยเท้าไม่มี
โหแล้วมันดุ
ตัวอนุภาคห้าร้อยถึงหนึ่งพัน
ทรงดุ ดุ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน
กระดาน กระดานใส่มุมนึงไปอีกมุมนึง
วูดูโยนนี่ไงกำลังตามล่านี่ไงเพราะว่าเนี่ยวูดูหายเพราะพี่บอกแก๊ส
เย็ดเค อสูรกลับมาแล้วต่อตัวนี้อลีพี่ช่วยพี่ที ตัวนี้ไม่เคยฆ่าพี่พี่เอามันไม่ลง
โอเค อุ้ย
ถือเลย
โหไม่เอาเลย
ผมมันล่าเลยว่ะเหี้ยโคตรเร็วเลยอ่ะ พอรู้ตัวว่าเป็นอะไรแล้วมันเอาเลยว่ะ โอเคมันไปละ
เชียร์ไฟดับเราจุดไฟกัน
เปิดไฟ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 
โอเคผมขอเซตก่อนนะเออเครื่องสรฟอกับสาม
แสดงว่าอุณหภูมิมันต้องห้าสิบบวกดิหรือยังไง
ไม่ใช่เหรอพี่เครื่องเท่ากับสามเลสสามใช่ไหม
ใช่อุณหภูมิอุณหภูมิต้องสี่สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า
อาสู
ที่จะบอกอ่ะ นี่ไงใช่ใช่ต่อต่อใช่อสูรจริง
อุ้ย ถ่ายรูปไม่ทัน
อสูรจริงต่ออุณหภูมิขึ้นขึ้นจะห้าสิบแล้วเนี่ย เราเริ่มจับมันได้เลยเราเริ่มจับมันได้เลย
โอเค
นี่อุณหภูมิสี่บวกสี่สิบห้าถึงห้าสิบห้าเลสสามไม่ทิ้งร่องรอย
อุณหภูมิห้าสิบ
ตัวน้ำอนุภาคห้าร้อยถึงหนึ่งพันแล้วก็กระดานชี้อีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งแล้วก็คำรามแล้วก็โยนวูดูจับ
โอเคจับผี
จุดเทียนในบ้านสามเล่มเอาเอาเอาไปแจ็คมายัง เอาไปแจ็คมายังต่อ
ยังพี่ยัง
เดี๋ยวพี่เบาเอง พยายามเปิดไฟให้หน่อยนะ มันมาแล้วว่ะไอสัตว์อสูร
ได้พี่
แม่งเอ้ยกูกลับมาล้างแค้นมึงแล้ว
น้ำศักดิ์สิทธิ์ มาแล้วน้ำศักดิ์สิทธิ์
อสูรมีสิ่งที่ไม่ป้องกันก็คือเกลือธรรมดาเดี๋ยวเราจะทิ้งเกลือธรรมดาไว้เลย โอเค ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะจุด จุดเทียนสามเล่มนะ แล้วน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่กับต่อเปล่า เดี๋ยวเราซื้อคนละอันเลยดีกว่า
อยู่ผมพี่อยู่ผม
เดี๋ยวเราซื้อคนละอันเลยดีกว่าเพราะไม่รู้ว่ามันจะมันจะเอาใครไง
ตรงนี้ที่ผมเดี๋ยวต้องถ่ายรูปผีให้ได้อะได้เงินตั้งร้อยหนึ่ง
ถ่ายได้อยู่แล้วต่อไม่ต้องรีบ เย็ดเคกระจกอยู่นี่
พี่มันโยนบูดูอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงมันอยู่ตรงนี้หืม แป๊บนึงเลยแป๊บนึงเลย ต้องจุดเทียนก่อนแป๊บนึงต่อสามเล่ม
เดี๋ยวผมเช็คกัน
cover กันหน่อยไหม แตกกันไว้ไหม
พี่ไหนได้ได้ได้
ตรงนี้หนึ่งเล่ม เทียนหนึ่ง
ผมแม่งโดนบูดูรัวๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่อย่างเฮี้ยน เอ้ยอันนี้ห้องน้ำไม่น่ามีปะ แล้วก็ไปจุดฝั่งนู้นเลย เปิดไฟไว้เปิดไฟไว้เปิดไฟไว้เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
ไฟแตก
กลัวมันลากไปชั้นสองแล้วไม่มีไอ้นี่ดิ ได้เวลาล้างตาอุ้ยโอ้ใช่เลยต่อ
อุ้ยผมถ่ายไม่ทัน
อสูรจริง ตรงนี้เปิดไม่ได้แต่ว่ามี อุ้ย
เรียบร้อย
ครบสามแล้วเหรอวะ
ครบสามแล้วพี่ครบสามแล้ว
ต่อไปก็น้ำศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวพี่ไปซื้อแล้วต่อถือน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปเลยนะ
ตอนนี้ผมถืออยู่
เดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำศักดิ์สิทธิ์มาเดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำศักดิ์สิทธิ์มารอสักครู่
เดี๋ยวรอเลย
เผื่อไม่รู้ไม่รู้มันจะเอาใครไงก็จะได้ใช้ไปเลยคนละอันไปเลย จะได้ไม่เสียเวลาต้องรีบ ต้องเกมเร็วใส่มันหน่อย อ่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
ใช่
สิบห้าบาท มา ลูกผีเดี๋ยวเพิ่งถ่ายต่อเดี๋ยวมันมีจังหวะถ่ายอยู่
ไปรอเลย
เอางี้เดี๋ยวเรายืนสแต็กกันไว้แล้วถ้ามันถ้ามันกินพี่ต่อค่อยถ่าย นั่นแหละ
ได้พี่ได้ได้
เดี๋ยวมีวิธีกระตุ้นอยู่ เอากระจกนี้มามาห้องนี้มาห้องนี้มาห้องนี้ใช้กระจกเลย
เดี๋ยวเอาของมาได้เอาของมาได้
มา
มันจะได้โอ้โหนี่ไงของมัน
ของเล่นเหรอ มาดิมาดิเข้ามาในห้องเรียนนี่ดิอยู่ในห้องเรียนฮัลโหล
เออโยนไป
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ยมาแล้วต่อ
มัน เลย มาแล้วมาแล้วเตรียมเตรียมเตรียมผมถือที่รอแล้ว
โอ้มันโดนไอ้นั่นดูดว่ะ เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ มาตี้ขอบคุณเลดด้วยเพื่อน
ผมไปเปิดก่อน
เจออสูรแล้ว thank you นะเพื่อนรัก กูกำลังล้างแค้นอยู่ ชำระหนี้เก่ากัน เปิดไฟให้หมด
อุ๊ยไม่ทัน
เปิดไฟให้หมดเปิดไฟให้หมดเฮ้ยอยู่ในห้องนี้ต่อต่อถ่ายรูปถ่ายรูปไม่ทัน
ไม่ทันโอ้โหไอ้ที่มึงเหลี่ยมอะมันเล่นลิ้นเหรอพี่
อยู่ในห้องเนี่ยอยู่ในห้องเนี่ยล่าสุดอ่ะ เดี๋ยวพี่เล่นกระจกนะ
ได้พี่
มืดมากเลยว่ะ
ผมเปิดไฟก่อน
ไอต่ออยู่ตรงตรงบันไดบันไดบันไดข้างนอกบันไดข้างนอก
โอเค
คือพี่ไม่แนะนำให้ต่อไปได้ตรงบันไดนะเพราะเดี๋ยวไอ้เครื่องนั้นมันจะดูดหมดเราจะไม่ได้ทำ quest นะ เราจะฆ่ามันไม่ได้นะ เราจะไม่ได้จับมันนะ มันต้องมาเล่นห้องนี้ ห้องนี้ไม่มีไม่มีอะไรกันไง
โอเค อุ้ย อ้า
ช่วยด้วย เอาชั้นบนปะ
พี่ไปห้องเดียวกับพี่แน่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอพี่โดนชั้นบน ของเองมันห้องกินข้าว
อ๋อ
มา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  มาเร็ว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 
ผมจำทางได้อยู่ห้องนี้
เออ ไปเอาของคืนเหี้ยแม่งดูด
โอ้กล้องกล้องเจ๊ง
แม่งดูดไปเลยอะ
ผมไปซื้อกล้องก่อน
ต้องถ่ายรูปเจ๊งเลยเหรอ
แม่งเอากล้องพังเลย ใช่เจ๊งเลยพี่
โอ้โหมันเอามึงจริงว่ะ
นี่เขาบอกไม่กูไม่หารูป
มันเฮี้ยนว่ะ
กล้องถ่ายรูป
มันอยู่ตรงไอ้ที่ยิงแฟลชมันอยู่ตรงบันไดตลอดเลยว่ะเฮ้ย สักทีสิ ยาวๆ อยู่ตรงไอ้เออหน้าห้องกินข้าวเลี้ยวขวาไป เอาละ กูขอก่อนแล้วกันนะ
เอาละ อ่ะพี่เอาเลย
น้ำมนต์ เฮ้ยกูตายต่อทำไมไม่ได้วะ
เออ
เฮ้ย ก็น้ำมนต์ไม่ใช่เหรอวะ ก็น้ำศักดิ์สิทธิ์ โอ้โหกูตาย เนี่ยเป็นเหมือน
อุ้ยแม่งเอาผมอีกแล้
เนี่ยเป็นเหมือนคราวก่อนเลยว่ะคุณต้องทำยังไงวะ
ว
นี่จะต่อไปไหนเนี่ย
โอ้โหโคตรไกลชั้นบนพี่
มึงอยู่ไหน มันเพราะอะไรวะเฮ้ย
โอ้โหแม่ง
ไอต่ออยู่ข้างหลังมึงเลย
เฮียผมตาย
แตก ไอ้เย้ย
เฮีย
ไม่โดน
โอเคผมทันผมทัน
มึงกลับ กลับไปเอาของมึง ไม่คือผมจะถึงในช่วงจับแล้วครับผมจุดเทียนเสร็จแล้วผมก็ต้องน้ำศักดิ์สิทธิ์ต่อดิตามลำดับสิ มันไม่ป้องกันตรงไหนมันป้องกันแล้วทำให้โกรธมันเขียนอยู่สิ่งที่ไม่ป้องกันคือเกินธรรมดาฮัลโหล มันน่าจะบั๊กหรือเปล่า
ใช่ ลลองใหม่พี่ลองใหม่พี่ลองใหม่
เหลือมึงคนเดียวแล้วมึงเอาดิ
เอาพี่ตายแล้วเหรอ
กูตายแล้ว
เชี่ย
ก็ผมก็ทำตามลำดับขั้นอะ
งั้นงั้นผมไปซื้อเกลือ
เกลืออะไร
เดี๋ยวผมไปซื้อก่อน
เกลือมันไม่ช่วย
น้ำน้ำน้ำ ไม่พี่น้ำศักดิ์สิทธิ์ผม น้ำสิ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์
น้ำศักดิ์สิทธิ์มึงอยู่ในห้องนี้ไงมันไม่แตกน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะห้องเรียนเนี่ย กูถึงบอกให้มึงมากู้ของมึง
เอา
เนี่ยไฟฉายใหญ่กับน้ำศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่อยู่เลย คือตอนแรกอะผมกะหยิบไอ้ระเบิดแฟลชเผื่อไว้แล้วอันนึงแต่ไอ้ครั้งแรกที่ผมเจอมันนะผมหยิบสองอันอะปาใส่มันอะมัน
อุ้ยเอาผมละ
มันก็ไม่ตาย
ผมออกไปข้างนอกก่อน มึงมาร์คมีน้ำศักดิ์สิทธิ์
โดนไหม
ไม่โดน
ไม่โดน เนี่ยผมถือระเบิดแฟลชมาเห็นไหมตอนแรกผมกะจะถือแล้ว
อือ
ไอ้อาลีกูตลอดการว่ะไอสัตว์เกมมันบั๊กอะผมว่าตัวเนี้ย
มึงอยู่ไหน
ไอต่อถือของไว้สองชิ้นนะ
เดี๋ยวผมสวดไฟก่อนไม่มืด
ของป้องกันอะ ถือไว้สองชิ้นเลย
โอเค
มึงไม่ต้องถือไม่ต้องถ่ายรูปแล้วมึงเอาแค่จับมันให้ได้อะ โอ้ฝากความหวังไว้ที่มึงแล้ววะ
ได้ได้
ถ้าผมเล่นมาทุกตัวไม่มีบั๊กครับเล่นตามเกมเลยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ย คือยังไงมันก็ต้องมันก็ต้องเป่าได้เว้ยน้ำศักดิ์สิทธิ์อะ
อุ้ยไม่ทัน
เฮ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วโอ้โห
ไม่ทันว่ะ เฮ้ยมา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 
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
สุดซอย
เออ ไอ้เหี้ยไม่หายไปก่อน
สุดซอยสุดซอยอยู่ห้องน้ำเมื่อกี้ใช่ไหม
ไอ้ชี่นี่แม่งเหลี่ยมนะเมื่อกี้
อยู่ห้องเรียนซ้ายเนี่ยรู้เลย นี่ไง
ไปละ ผมเปิดไฟก่อน
ถือของสองชิ้นให้ต่อชิ้นแรกถ้าถ้าน้ำมนต์ใช้ไม่ได้เสร็จก็ใช้ชิ้นนึงมาเลยนะรัวๆเลยนะ
อะไรไป ได้ได้ได้
ไม่งั้นตาย แต่ครั้งแรกผมว่าสองชิ้นนะเขาก็ตายอยู่ดีอะ
เออเฮ้ยไม่
ได้ปะ ไม่ได้ใช่ไหม
น้ำมันไปแล้วพี่ใช่น้ำมันไปแล้ว
น้ำมนต์ใช้ไม่ได้อะ
อุ้ยพาแตกเลย
แสดงว่ามันไปได้ตรงไอ้พระคริสต์อะดิมึงไปซื้อของเอาใหม่เลย เอาแบบเดิมเลยเมื่อกี้ เฮียแม่งเกินไปปะวะ
เนี่ยแม่ง อุ้ยพี่คือพาคิดสามสามอันแตกคือเลยแบบสามครั้งอ่ะใช้สามรอบอ่ะ
ใช้ได้ครั้งเดียวไอ้หมอเนี่ย
รอบเดียวโอ้รอบเดียว
ซื้อมาเลยเอาเซตเดิมเลยลองใหม่ มันบั๊กมันบั๊กมันบั๊ก ที่เรามาบั๊กตัวอสูรแม่งจริงมันไม่ใช่อาลีผมหรอกมันไม่คู่ควรกับกาอาลีผมหรอกแบ็คลิสผมอะถ้ามันไม่บั๊กอะมันไม่ได้ขึ้นไปตำแหน่งนั้นหรอกชิบหาย ผมเล่นด้วยความที่ผมไม่รู้ไงว่ามันบั๊กหรืออะไรไง มันยังไม่แก้นะ อุ้ยคำรามนะ
ต้องรอผมใหม่รอบหนึ่ง
คำรามนะ มึงเล่นกระจกมันจะกระตุ้นให้มันมาแต่ว่า กูไม่แนะนำให้มึง ทิ้งของสองชิ้นที่เอาไว้ป้องกันอะมึงทิ้งไฟฉายก็ได้นะถือกระจกดู ใช่จะกระตุ้นจะกระตุ้น
ไปไหนวะกระจก
อยู่ตรงตีนตรงตีน
อ๋อเนี่ย
มีออร่าอยู่ยังมองไม่เห็นเหรอ ในนี้มีระเบิดแฟลชนะ
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไฟแตก
แม่งพัง
ไฟแตกไฟแตก
อยู่ไหนวะ
มันเพิ่งโดนแฟลชไปก็อยู่ตรงนี้แหละเมื่อกี้
โอ้ไฟแตก ทางนี้มันนี่ไฟ
ความเฮี้ยน
มาละ
เอาละเอาแล้ว เฮ้ยทำไมกูเป็นวิญญาณกูยังต้องจอสั่นอยู่วะเนี่ย โดนไหมต่อ
มันเป็นไงนะ แป๊บนึงแป๊บนึง
โดน
เออเอ้ยไม่ได้
อีกอันนึง อุ้ย ทำไงวะเนี่ย
ต้องใช้
ว่ามึงเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์มาแล้วก็เกิดศักดิ์สิทธิ์ต่อเลยต่อเรียงเลยอ่ะสองกับสามไปเลยอ่ะ
ได้พี่
มึงมึงถือน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เกิดศักดิ์สิทธิ์มันเป็นข้อสองกับข้อสามอ่ะ
ผมถือสามอย่างเลย
มึงใช้รัวๆไปเลยเผื่อมันได้ จะได้แบบข้ามไปเลยทีเดียวเลย
โอเคเอารูป รูปปั้นพระคริสต์มา แล้วก็น้ำศักดิ์สิทธิ์
ไม่ใช่รูปปั้นพระคริสต์
แล้วก็เกลือศักดิ์สิทธิ์
รูปปั้นพระคริสต์มันไม่มีนี่ในเนี้ย
ไอพี่ ไม่ไม่เอาเอาไว้ป้องกันตัวเองไอพี่
เดี๋ยวมึงใช้ผิดกูอยากให้มึงใช้เรียงลำดับจากสองไปสามเลยอ่ะแบบรวดๆอ่ะเข้าใจปะ
เอาผมทิ้งนี่ไป
เลิกกระจกออกมาทำเหี้ยอะไรเลยสัตว์
อะไรนะมี
มึงกดแท็บดูมึงกดแท็บดูมันมีน้ำศักดิ์สิทธิ์ข้อสองแล้วข้อสามเกลือศักดิ์สิทธิ์ถ้ามึงใช้แค่น้ำศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วมันมันยังไม่หายมึงก็ใช้เกลือต่อเผื่อมันเสร็จ แล้วมึงก็ไปเปิดแล้วมึงก็ไปปิดประตูทุกบานแค่นั้นแหละ
ก็ก็ก็นั่นแหละพี่คือผมคือคือผมผมเลยผมเลยต้องมีพักไอ้พักคิดป้องกันตัวไงพี่เผื่อสองอย่างไม่ไม่หายไป
เออ แล้วมึงเอากระจกไว้ครับไว้ตรงรถเลยนะไอ้เหี้ยเอ้ย
ทางแม่งอะ เดี๋ยวมันก็มา คำเอา
ไฟตรงนี้ถ้าไฟตรงนี้แตกก็บอกเลยว่าซวยมืด
เอา แตกมันแตกแล้วพี่
สนุกกว่าพาร์ทโม สนุกกว่านะผมว่า มันก็แปลกใหม่อ่ะมันก็สนุกอะครับ มันสู้ผีได้ตัวเนี้ย พาร์ทโมมันทำได้แค่หนีแล้วก็มีแค่ธูปอย่างเดียวอ่ะ อันนี้มันหลายอย่างเลยของไล่ผี ดีครับดี สะใจดี
กูดักลูกบันไดดิ
เวลาจับมันได้อะ คือพาร์ทโมมันมันไม่ได้มีให้จับอย่างนี้ครับมันมีแค่ให้ทายว่าตัวไหนถูกแค่นั้นเองแล้วก็กลับบ้านแต่อันนี้มันจับได้ สะใจดี โอ้แล้วมาถึงเจอ demon แล้วกูตายเฮีย
จริงๆ เชี่ยแม่งดุด้วยน้ำมนต์แม่งไม่ได้แม่งไม่ผลโอ้โหน้ำมนต์แม่ง
มันบั๊กอ่ะเออ กูขึ้นไปดูชั้นบนให้นะต่อ แต่กูกูไม่อยากไกลอย่างมึงว่ะเพราะว่ากูต้องกูเป็นเหมือนตากล้องให้มึงตอนเนี้ย
ได้พี่ผมละ
ใช่
ผมพี่พี่สว่างกว่าใช่ไหม
คือคนดู ไม่เออใช่คือคนดูเขาดูได้แค่มึงไงตอนเนี้ยเพราะว่ากูตายแล้วไง กูไปเป็นเหมือนตากล้องถ่ายทำให้มึงอ่ะ
นี่ไงพี่
กูคิดว่ากูเป็นป๋องก็ได้ไอ้เหี้ย
อุ้ย มึงมา
กูไอ้สัตว์
เฮ้ย
ปาใส่กูทำเหี้ยอะไร
ไม่ไม่ไม่กี้เมื่อกี้ผี
ผีเหี้ยอะไรล่ะกูเนี่ยไอ้สัตว์ปาใส่กูทำไม
เมื่อกี้ผีเมื่อกี้ผี ไม่พี่ผมมองไม่เห็นพี่อยู่แล้วพี่
ไม่เห็นเหี้ยอะไรปาโดนกูเต็มๆเลย
เอาเหรอเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมปาใส่ผีเต็มๆเลยผมผมผมจำหน้ามันได้พี่
แล้วแล้วโดนไหม จำหน้ามันได้
โดนโดน
มึงไปซื้อมาใหม่เร็วๆมึงปาโดนกูฟังกูดิกูเป็นผีกูมองเห็นมึงปาโดนท้องกูเลยไอ้เหี้ย
ไม่พี่ เอ้าเหรอ
มึงนี่มึงจะไล่กูใช่ไหม
เชี่ย
มึงจะไล่กูใช่ไหมไอ้ต่อ มึงตอบกู
<laughs> ไม่เอ้ยหรือเอ้ยเอ้ยหรือว่าหรือว่าหรือว่ามันมันสวมรอยเป็นพี่ได้วะ
เอาใหม่เอาใหม่ กูไม่รู้ ที่รู้มึงไม่ประสงค์ดีกับกูอะไอ้สัตว์
เฮ้ยมันมีเอ้ย
กูร้อนไปหมดแล้วเนี่ยกูแสบกูร้อนไปหมดแล้ว
ไม่ <chuckles>
เหี้ยเอ้ย
อุ้ยมึงไปดิ เชี่ยแม่ง
โอ้ยเหี้ยนี่แม่งไอ้สัตว์ ไปใหม่
เชี่ยหลบ
<laughs> ซื้อใหม่ซื้อใหม่
เชี่ยแม่งเหลี่ยมอ่ะพี่ไม่ไม่มีการหลบไปนะไม่จู๊กว่ะพี่
เหี้ยเอ้ยล่าสุดจับกันเองแล้วไอ้เหี้ย
<chuckles>
ไอ้สัตว์ส้นตีนหมา ไอ้ต่อมึงอย่าลืมเกมนี้ไม่จำกัดเวลามึงเอาให้ได้น้องน้องพี่ความหวังของพี่ที่พี่มาเล่นสองคนกับน้องก็เพราะหวังพึ่งน้องนะวันเนี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งจุ๊กว่ะพี่ ได้ไหนพี่ ไอ้เชี่ยแม่งจุ๊กผมเมื่อกี้คือน้ำมัน
มาแล้วต่อมาแล้วตรงบันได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 
มึงเอาไปดิ
โดนไหม
โดนแล้วพี่เมื่อกี้เราเต็มเต็มเลย
เตรียมใช้กระสิทธิ์นะ
มากูเอามาต้องเสร็จแล้วใช่ใช่
โดนแฟดหาย ถ้าโดนมันต้องมีเสียงดิ เสียงแบบว่าไปขั้นต่อไปอ่ะ เดี๋ยวถือตุ๊กตา ปลาโดนใช่ไหมมั่นใจเปล่า
โดนโดนโดนเมื่อกี้โดนแน่
อ่ะแล้วเกลือศักดิ์สิทธิ์ เกลือศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ปิดประตูทุกบานในบ้าน โอ้โหแล้วประตูโคตรเยอะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปเช็คข้างบนให้ว่ามีประตูเปิดหรือเปล่า
ๆมาเบ้า
ประตูข้างบนมันก็เปิดอยู่นะบางทีอ่ะ
เฮ้ยจริงๆพี่พี่ปิดก็ได้นะผีอะผีปิดได้นะ
เออกูปิดประตูให้แล้วกันชั้นบนอ่ะโอเคปะ
ได้ได้ได้
เออเดี๋ยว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 ช่วยเอง กูช่วยมึงได้เท่านี้แหละวะน้อง
<laughs>
ชั้นสองคือไม่ต้องห่วงนะกูปิดประตูให้หมดแล้ว มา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  ปิดประตูครับทุกคน
อุ๊ยเออ
เฮ้ยได้แล้วนี่ไงเกลือศักดิ์สิทธิ์ปะ
ใช่ชื่อศักดิ์สิทธิ์
อ่าต่อต่อมึงยืนใน safe zone เลยเดี๋ยวกูไล่ปิดประตูให้ ขอให้เป็นขอให้เป็นกูอะที่มีส่วนร่วมอะในครั้งเนี้ย
ได้พี่
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง ขอบคุณบิดนะครับผมขอบคุณครับ ไม่ต้อง โอเคเหลือแค่ฝั่งนู้นละรอแป๊บเดียวต่อรอแป๊บเดียวถือของต่อไปรอได้เลยเอระเบิดทองคำอ่ะอยู่ในห้องเรียนตรงที่พี่ตายอ่ะมีอยู่ตรงพื้นหรือจะไปซื้อใหม่ก็ได้ถ้าไม่อยากเสี่ยงอ่ะ
ได้เลย โอเค
เดี๋ยวพี่ทำเองข้อเนี้ย ยังจะมาหลอกกูอีกนะมึงไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย ปิดหมดยังวะ
เอออยู่ไหนวะเนี่ยเจอละ
เฮ้ยเหลือประตูทางเข้าแน่เลยยังไม่ได้ปิด หืม
เชื่อไม่ทัน
อะไรไม่ทัน
เดี๋ยวผมปิดให้ประตูทางเข้า
เออ
ไว้
เออกูช่วยมึงได้แค่นี้เหรอวะน้อง อ่ะกูช่วยมึงทำข้อสี่ต่อไประเบิดทองคำแล้วก็พัดมา
ต่อไปก็ระเบิดทองคำ อุ้ย เออ
ต่อด้วยพัดมา
มันโผล่มาผมก็ซัดเลย
พัดมาก็ไอเครื่องนี้เลยต่อ พัดมาก็ไอเครื่องนี้เลยแล้วก็ดับเทียนทั้งหมด
ได้พี่
มันขึ้นมาอยู่ชั้นสองตอนนี้มันอยู่ชั้นสองน้อง
ไม่ยากไม่ยาก โอเคพี่เดี๋ยวผมขอเอาบวกบวกกรอบป้องกันเพิ่ม
เอามาเลยไอสิ่งที่ว่าคิดว่า เม็ดเดียวหายอ่ะเอามาเลย เดี๋ยวพัดมามันดูดเองอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ช่วยดูแล้วก็ดับเทียนแล้วก็จับไปเลยเอาโปเกบอลมาเลยดิไปเอาโปเกบอลมาดิ ไปเอาโปเกบอลมาเลยจะได้ไม่เสียเวลา
ได้ได้ได้ ผมดับรอเลยดับรอไปเลย
เอาโปเกบอลมาเลยน้อง เดี๋ยวเทียนอย่าเพิ่งดับนะแต่พี่ดูให้ว่าพี่ช่วยช่วยได้หรือเปล่านะ
น่าน่าจะได้แหละพี่ขนาดประตูยังได้เลย
เทียนเราดับได้หรือเปล่าวะ จะดูก่อนแล้วกัน ลองดูลองดูลองดู เออดับได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือไปอันนึงนะเทียนอ่ะ เดี๋ยวพี่จะเหลือไปแค่อันนึงว่า มันเดี๋ยวพี่ช่วยได้ข้อเนี้ยโอเคป่ะเดี๋ยวพี่ดับให้เทียนอ่ะ
ได้ได้
อ่าเดี๋ยวรอไอ้พาร์ทมาก็คือไอ้เครื่องที่มันดูดวิญญาณเนี่ยไอ้เครื่องขวามือเองอ่ะต่อกันปะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะดูด อันเนี้ยคือเริ่มก็คือเสร็จ
ต้องรอให้มันล่าใช่ไหมพี่ถึงจะดูด
บางทีมันเดินแถวนี้มันก็ดูดให้
โอ้
ต้องรอต้องรอรอแป๊บรอแป๊บ
ปลาเบ้า
โอ้มันโยนวูดูเล่นว่ะนี่ไงดูดแล้วต่อ
โอ้
อ่าเสร็จ
เรียบร้อย
ต่อมาก็ดับเทียนเดี๋ยวพี่ดับให้แล้วต่อถือโปเกบอลเลยกับของป้องกันตัว
โอเค
พี่ดับให้ นี่เป่าเป่า อยู่ไหนอีกเล่มหนึ่งวะเฮ้ย
อยู่ ไม่รู้ดิพี่พี่จำจำได้ว่าพี่จุดสี่สี่เทพสี่เล่ม
กูจุด จุดไปสาม
ไม่พี่คือคือตอนแรกอะคือมันมันขึ้นติ้งติ้งใช่ไหมพี่แล้วพี่ก็เข้าไปจุดอีกอีกอีกดอกหนึ่งข้างในอะ
มันจะดึงมันจะดึงมันจะดึงก็จริงแต่ว่ากูไม่รู้อีกอันนึงใครจุดไง ใครอะ
อ๋อ
จะบอกนะว่าผีมันจุดให้อ่ะ มันขาดเล่มหนึ่งมาต่อน้อง ป้องกันตัวไปก่อน
ใช่พี่พี่ต้องหาเล่มหนึ่ง
พี่ขออ่านอันนี้มันก่อนสารานุกรมมันก่อนว่ามันสามารถที่จะดับเปิดเทียนได้เปล่า นี่ไง ต่อ อ่าคุณสมบัติพิเศษของอสูรนะจุดเทียนในบ้านได้แต่พี่ไปหาเทียนให้ต่อ แต่พี่หาให้ชั้นบน
ได้พี่ได้
มันน่าจะแอบจุดไว้อันนึงอ่ะ เดี๋ยวพี่ดับให้จะเองจะไม่ต้องเสี่ยงไงอยู่ตรงนั้นไว้อยู่ตรงนั้นไว้ เป็นเรื่องของผีว่ะผีสู้กับผีว่ะมาดิ
เรื่องของผีเรื่องของผี
เหี้ยมึงเอากูตายลงนรกแต่กูเอามาหิดอ่ะ กูแค้นฝังหุ่นอ่ะมึงเข้าใจปะ
ความ ความความคับแค้น
มาดิเหี้ยกูไม่กลัวหรอก กูแค้นกูแค้นกูเป็นผีกูจะฆ่ามึง มันต้องมีเล่มนึงมันต้องมีเล่มนึงมันต้องมีเล่มนึงชัวร์ชัวร์ นี่ไงมันแอบจุดไว้ต่อเสร็จ อ่า
เออ
พี่ลงไปหา
พี่ต้องมา
เดี๋ยวพี่ลงไปหา แค้นมากๆกูแค้นมากๆมึงจับมัน
เฮ้ยพี่ผมเจอพี่ผมเจอแล้ว
เอาดิเอาดิโยนดิโยนดิ เออไอสัตว์
เออ
ไปลงนรกซะ
เรียบร้อย
เออ โถ่เอ้ยเก๋แค่นี้เหรอวะ
แต่มันได้ศพหนึ่งว่ะพี่
ช่างแม่งเฮียมันบั๊กไอสัตว์